พี่เกียง อร่อยไหม กินอะไรเนี่ย
หนัง
กินอะไร
ปลาแซลมอน
กินอะไร
ปลาแซลมอน
อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บอีหลีบอก
แซ่บ
แซ่บ อาม โอ้ยมันน่า ซับแต่เนาะอีหลีอีหลีอ้ำว้าว สวบสวบ อีหลีบอก กินข้าวกี่มื้อเนี่ย วันหนึ่งกิน4เวลา5เวลา80เวลา ไม่มีใครพามากินเลยเหรอ จริงเหรอ ทำไม ไม่มีใครพายายเกียงมากินเลยเหรอ ยายเกียงโกหกหรือเปล่า ว้าวแท้ติ
โกหกเรื่องเลย
ฮะ
โกหกเรื่องเดียว
อามโอ้ยมันแซ่บทะเนาะ อีหลีบอก
ก็ถ่ายอยู่นั่นแหละจืดหมดแล้วนะ
อาม